วันนี้เราจะชวนทุกคนมาทำสลัดแขกกันค่ะ สลัดแขกของนานาเนี่ยนะแตกต่างจากสลัดแขกทั่วไปนิดนึงค่ะ ส่วนมากสลัดแขกเนี่ยเขาจะใช้ไก่ต้ม ไข่ต้ม แล้วก็มีมันเทศกรอบใช่ไหมแต่วันนี้สลัดแขกของนานาเป็นสลัดแขกไก่กรอบค่ะ แล้วไก่กรอบของนานาเนี่ยจะหอมกลิ่นน้ำปลาด้วย มาดูขั้นตอนการทำพร้อมๆกัน ระหว่างเราหมักไก่เนี่ยนะคะ วันนี้เป็นสูตรที่ทำง่ายไม่ต้องใช้เวลานาน วันนี้นะคะเราจะทอดไก่ก่อน นานาใช้เป็นน้ำมันผสมสูตรไลท์ตรามรกตค่ะ วอร์มน้ำมันของเราจนน้ำมันเราร้อนนะ แล้วเรามาหมักไก่กัน เอาไก่มาใส่ในอ่างผสมค่ะ เพื่อให้เราหมักเขาง่ายๆ วันนี้นะคะ นานาเลือกใช้น้ำปลาตราหอยหลอดรสดั้งเดิมค่ะ รสชาติเข้มข้นปราศจากสารกันบูดและผงชูรส ตัวช่วยที่ทำให้ของที่เราทอดกรอบกรวบแล้วก็กรอบนานที่สำคัญเนี่ยนะคะ ไม่กระเด็นเนี่ย วันนี้นานาใช้เป็นแป้งประกอบอาหารตราโกกิค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้ จากนั้นคีบเขาขึ้นมา คลุกให้ทั่วนะคะ ให้น้ำปลากับแป้งประกอบอาหารของเรากระจายอยู่ให้ทั่ว ชิ้นเนื้อสัตว์ที่เราจะทอด เราชอบเลือกใช้สะโพกอ่ะ เพราะว่าหนังสะโพกเวลาทอดกรอบๆนี่มันอร่อยมากๆเลย ยิ่งมีน้ำปลาหอมๆนะ เข้ากันสุดๆ น้ำมันร้อนแล้วใส่ลงไปเลยค่ะ เร่งไฟแรงๆนะ แล้วก็ยกไก่ของเราขึ้นได้เลย ชิ้นที่หนึ่งสลัดน้ำมันวางไว้ก่อน โอ้โห คุณดูสิไม่ต้องปรุงรสอะไรเลยค่ะ น้ำปลาตราหอยหลอด กับแป้งประกอบอาหารตราโกกิเท่านั้นเองอะ ไก่สวยขนาดนี้เลย สีสวยแล้วก็หอมมากๆ ระหว่างรอไก่ของเราอุ่นขึ้นมานิดนึงนะคะ เรามาทำน้ำสลัดแขกกันค่ะ ไก่สีเหลืองทองแบบนี้ทำเองที่บ้านก็ได้นะ ใช้น้ำปลาตราหอยหลอดหมักแบบนานาไก่กรอบแล้วก็สีสวยมากเลย ระหว่างรอเนี่ยนะคะ เรามาทำน้ำสลัดแขกกัน วันนี้ใช้น้ำมันขวดเดิมค่ะ ทอดก็ได้ผัดก็ได้นี่ น้ำมันผสมสูตรไลท์ตรามรกตนะคะ ไม่ต้องโขลกน้ำพริกแกงให้เสียเวลาอีกแล้วคุณขา นี่เดี๋ยวนานาจะตักเนื้อให้ดูก่อน นี่ค่ะ เนื้อเนียนละเอียดกริบแบบนี้เลย เนื้อสวยแล้วก็หอมแบบนี้นานาใช้น้ำพริกแกงเผ็ดตราโลโบนะ หนึ่งห่อแกงหม้อหนึ่งสบายๆเลยค่ะ นี่ไฟไม่ต้องแรงนะคะค่อยๆเริ่มผัดเข้าไป ผัดจนน้ำพริกแกงของเราเนี่ยนะคะกระจายตัวในน้ำมันพอเริ่มร้อนค่อยๆใส่กะทิค่ะเอาละค่ะกะทิวันนี้เนี่ยนะคะเลือกใช้เป็นอัมพวากะทิร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ค่อยๆใส่ลงไปค่ะผัดจนกระทั่งเนื้อกะทิหายไป สีขึ้นมาสดแล้วก็ค่อยๆใส่กะทิลงไปนะคะคุณจะเห็นว่าน้ำมันกลับมาลอยหน้าเติมกะทิค่ะ ผัดต่อโอเคเราต้องการสีสวยๆน้ำมันหอมๆที่ออกมาจากกะทิด้วย โอเค อย่าเพิ่งตกใจว่าอุ้ยทำไมมันเหลวอย่างนี้เดี๋ยวหลังจากที่กะทิเดือดอีกรอบนึงเรามาปรุงรสกันนะคะรสเค็มของเราจะเป็นความเค็มที่มาพร้อมกับความหอมค่ะน้ำปลาตราหอยหลอดรสดั้งเดิมรสชาติเข้มข้นปราศจากสารกันบูดและผงชูรส น้ำมะขามเปียกค่ะ จากนั้นนะคะมิตรผลปี๊บค่ะน้ำตาลอ้อยผสมน้ำตาลมะพร้าวสีสวยตักง่ายกลมกล่อมทุกเมนูอ่ะเนี่ยสีสวยมากๆเลยตักออกมาเป็นแบบนี้นะคะ อ่ะใส่ลงไป ตั้งไฟคนคนคนจนน้ำตาลปี๊บละลายค่ะน้ำตาลปี๊บละลายดีแล้วตรงนี้มีกลิ่นหอมๆของน้ำมะขามเปียกที่มาพร้อมกับน้ำปลารู้เลยว่าตัวน้ำสลัดแขกอันนี้รสชาติเข้มข้นมากแต่ว่าเนื้อสิยังเหลวอยู่เลยปกติเวลาทำสลัดแขกต้องข้นๆนิดนึงเนาะเวลาตักกินจะได้ตักง่ายๆนี่ค่ะอีกหนึ่งเคล็ดลับของเราใช้ถั่วลิสงคั่วใหม่ๆบุบละเอียดแบบนี้ใส่ลงไป จากนั้นคนคนๆเลยค่ะถั่วลิสงเนี่ยจะเป็นตัวช่วยให้ตัวน้ำสลัดแขกของเราข้นขึ้นนะหลังจากเดือดแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะปิดไฟค่ะพักทิ้งไว้จนเย็นแล้วก็จัดเสิร์ฟนะคะคู่กับตัวสลัดแขกของเราที่มีไก่กรอบแล้วก็มีเครื่องที่เป็นผักต่างๆกับไข่ต้มค่ะ หั่นไก่ทอดของเรากันค่ะเดี๋ยวเรามาจัดจานสลัดแขกกันเนาะวันนี้เตรียมผักนะคะเป็นผักกาดหอมค่ะหอมแขกมีแตงกวาแล้วก็มีมะเขือเทศนะคะแบบนี้เวลาเสิร์ฟสลัดแขกของนานาจะหั่นไข่ต้มเป็นชิ้นโตๆเลยเวลาหั่นแว่นน่ะตัวนานาเองซุ่มซ่ามหยิบแล้วชอบหลุดก็เลยหั่นอย่างเงี้ยทีละครึ่งฟองง่ายกว่าแล้วก็สวยด้วยมันนะคะจะเป็นมันเทศกรอบหรือมันฝรั่งทอดกรอบก็ได้อันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะนี่อันนี้น้ำสลัดแขกที่เราทำไว้เมื่อสักครู่ ไก่ค่ะโห โอ้โหเสียงไก่ทอดกรอบกรวบ วางไก่ของเราลงไปตามด้วยมันฝรั่งทอดกรอบๆและไข่ต้มนะคะผ่าครึ่งแบบนี้เลย สลัดแขกไก่กรอบหน้าตาน่ากินแบบนี้คุณก็สามารถทำเองได้ที่บ้านนะ
จากโจทย์แป้งทอดกรอบในวันนี้นะครับคุณผู้ชมเท็ดดี้เอามาทำโป้งเหน่งปลาหมึกนะครับทอดเสร็จแล้วนะครับก็มาทานคู่กับน้ำจิ้มมะขามสูตรเด็ดของผมนะครับแน่นอนเลยครับว่าเพียงแค่มีแป้งทอดกรอบนะครับก็สามารถทำเมนูอร่อยๆแบบนี้ได้ครับ
หลังจากทอดเสร็จแล้วก็เอาไก่กรอบๆมาหั่นปุ๊บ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 ทานคู่กับน้ำสลัดแขกสูตรที่ทุกคนเองก็ทำได้ลองเอาสูตรของนานาไปลองทำกันดูนะคะ
เอกลักษณ์อาหารไทยกับน้ำปลาแท้ตราหอยหลอด วันนี้เรามีเมนูปูดองน้ำปลากวนมาฝากกันค่ะ วิธีทำ ใช้แปรงขัดทำความสะอาดปูไข่ให้เรียบร้อย จากนั้นแกะปูตัดแต่งเป็นชิ้นให้สวยงาม นำไปล้างด้วยน้ำและล้างด้วยโซดา วางพักไว้ให้สะเด็ดน้ำ เตรียมไว้ค่ะ ใส่น้ำปลาตราหอยหลอดสูตรดั้งเดิมลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว น้ำ และน้ำกระเทียมดอง นำขึ้นตั้งไฟ คนตลอดเวลาจนส่วนผสมละลายเข้ากัน ปิดไฟแล้วพักไว้จนเย็นสนิท เตรียมปูใส่ภาชนะ ราดด้วยน้ำดองที่พักไว้ โรยหน้าด้วยพริกขี้หนูและกระเทียมซอย นำเข้าแช่เย็นพักไว้สามชั่วโมง วิธีทำน้ำจิ้มซีฟู้ด ใส่พริกขี้หนูเขียว พริกขี้หนูสวน กระเทียมจีนซอย ผักชีซอยทั้งต้น น้ำมะนาว น้ำปลาตราหอยหลอดสูตรดั้งเดิม น้ำตาลปี๊บ น้ำต้มสุก น้ำส้มสายชู เกลือไทย ลงในโถปั่น ปั่นจนละเอียดดี ตักใส่ภาชนะเตรียมไว้ จัดปูไข่ใส่ภาชนะ รับประทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ด พร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนู ปูดองน้ำปลากวน ส่งเสริมเอกลักษณ์อาหารไทย อย่าลืมใช้น้ำปลาแท้ตราหอยหลอดนะคะ